ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอแม่เมาะ ขอนำเสนอ รายงานสรุปผลการนิเทศภายในสถานศึกษา
กิจกรรมการเรียนรู้ตลอดชีวิต ผลการนิเทศ กิจกรรมที่ดำเนินการ ได้แก่ กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน กิจกรรมบ้านหนังสือชุมชน กิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่ โดยรถอ่านฉันและรถโมบายเคลื่อนที่ กิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด เช่น กิจกรรมอ่านแล้วลงมือทำ การทำช็อกโกแลตฟองดู กิจกรรม ดี ไอ วาย กระเป๋ารักการอ่าน กิจกรรมการทำขนมปังกรอบปังใจ กิจกรรม ดี ไอ วาย สมุดเล่มเล็กรักการอ่าน และกิจกรรมส่งเสริมการอ่านวันตรุษจีน เป็นต้น จากการนิเทศพบว่า กิจกรรมมีความสอดคล้องกับแผนปฏิบัติราชการ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีผู้เข้ารับบริการตามเป้าหมาย วัสดุอุปกรณ์ สื่อ มีความเหมาะสม กิจกรรมมีความสอดคล้องกับความต้องการของกลุ่มเป้าหมาย สถานที่และบรรยากาศ เอื้อต่อการจัดกิจกรรม ทั้งนี้การจัดกิจกรรม ได้รับการมีส่วนร่วม การสนับสนุนจากหน่วยงานภาคีเครือข่าย และผู้บริหารเป็นอย่างดีการเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง ผลการนิเทศ ครูมีการสำรวจข้อมูลความต้องการของประชาชนในพื้นที่ เพื่อนำมาวางแผนจัดทำหลักสูตร แผนการจัดการเรียนรู้ร่วมกับวิทยากร เช่น การสืบสานศิลปวัฒนธรรมดนตรีพื้นบ้าน การทำผลิตภัณฑ์จากผ้าวง กิจกรรมการทำไข่ป่ามการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากเนื้อหมู การทำยาหม่องสมุนไพรเพื่อสุขภาพ เป็นต้น การจัดกระบวนการเรียนรู้ มีการชี้แจงวัตถุประสงค์ มีการแนะนำวัสดุอุปกรณ์ก่อนเรียน การฝึกปฏิบัติตามทักษะของกิจกรรมที่เปิดสอน ในการจัดกระบวนการเรียนรู้ เป็นไปตามแผนการเรียนรู้ และวิทยากรมีความรู้ความสามารถทำให้ผู้เรียนเกิดทักษะความรู้ใหม่ๆ ตามหลักสูตรที่จัด เมื่อเสร็จสิ้นกิจกรรม ครูได้มีการวัดผลประเมินผล ประเมินความพึงพอใจ และจัดทำรายงานผลการปฏิบัติงาน ให้ผู้บริหารได้รับทราบต่อไป การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ สกรระดับอำเภอแม่เมาะ มีนักศึกษาระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ทั้งหมด สามร้อยสี่สิบสี่ คน ผลการนิเทศ ครูมีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ โดยออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับตัวชี้วัด มาตรฐาน และเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการจัดการเรียนรู้ โดยเน้นการลงมือปฏิบัติจริง มีการทำโครงงาน และบัญชีครัวเรือน ครูได้มีการเลือกใช้สื่อการจัดการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับผู้เรียน และใช้เทคโนโลยีดิจิทัล เข้ามาจัดกระบวนการการเรียนรู้ พร้อมกับได้มีการบันทึกหลังสอน จากปัญหาที่พบในการจัดกระบวนการการเรียนรู้ และนำผลไปแก้ไขปรับปรุง โดยการทำวิจัยในชั้นเรียนต่อไป